One up a time วัน เดือน วันเดือนปี ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก Are you ready โอเค เห็นโหล เห็นโหลหนึ่งโหลสองโหล เห็นโหลเห็นโหล เห็นโหลสามโหลสี่โหลห้าโหลห้าโหล ห้าโหลห้าโหลห้าโหล ห้าโหล Are you ready Iron and Batman Welcome to ซ่องรูม เลดไปด้วยกัน A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z ตับตับ เย วัดกันที่จู ใครโอ้โห ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก Are you ready เฮ้ย ลอดช่องเกอ ลอดช่องแมน ชักกระตุก ลอดช่องเกอ ลอดช่องแมน เย โอเย เกอ ชักกระตุก สาว ชักกระตุก หวาย หวาย ชักกระตุก โอเค Are you ready The end ชักกระตุกกก เยียดเปีย